สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน หลักสูตรระยะสั้น เรื่องการย้อมสีและออกแบบลายผ้ามัดหมี่ โดยใช้สเต็มศึกษา เชื่อมโยงรายวิชา สื่อและนวัตกรรมทางการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา ผู้สอนอาจารย์ดรนวพลนนทภา และอาจารย์ดรรามนรีนนทภา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เนื้อหาของหลักสูตรประกอบไปด้วย บทที่ 1 สเต็มศึกษา บทที่ 2 ตัวอย่างกิจกรรมสเต็มศึกษา บทที่ 3 การย้อมผ้ามัดหมี่ให้สีคงทนและสีไม่ตก และคลิปวิดีโอการทอผ้ามัดหมี่ บทที่ 4 ส่วนที่ 1 จะพูดถึงการออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ โดยใช้ความรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิต ส่วนที่ 2 เป็นการใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือโปรแกรม GSP ส่วนที่ 3 การออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ โดยใช้โปรแกรม GSP บทที่ 5 จะเป็นตัวอย่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านจะได้เข้าใจแนวคิดว่าในการย้อมสีผ้ามัดหมี่และการออกแบบลายผ้ามัดหมี่นั้น จะใช้กระบวนการสเต็มศึกษาอย่างไร STEM มีส่วนช่วยในการย้อมสีและมีส่วนช่วยในการพัฒนาลายผ้ามัดหมี่อย่างไร เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า และดึงดูดใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไป เพื่อเป็นการสืบสานมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไปค่ะ